Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบห้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ ช่วงฮอตไลน์บันเทิงค่ะ วันนี้เราก็จะอยู่กันที่บ้านประตูปล่องอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนะคะ ในศูนย์การเรียนรู้เครื่องเงินโบราณของอาจารย์บุญช่วยหิรัญวิทย์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประณีตศิลป์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำดื่มซูเพิร์บ ผู้สืบทอดการทำเครื่องเงินโบราณปัจจุบันมีผู้สืบสานภูมิปัญญาการทำเครื่องเงินโบราณน้อยมากแต่นายบุญช่วยหิรัญวิทย์วัย แปดสิบสาม ปีศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประณีตศิลป์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปราชญ์ผู้สืบสานภูมิปัญญาเครื่องเงินโบราณแห่งบ้านประตูปล่องคนแรกและคนเดียวของจังหวัดน่านที่ยังคงรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นมาจวบจนปัจจุบันและยังคงถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่ลูกหลานโรงเรียนต่างๆที่สนใจด้วยการเปิดบ้านเป็นศูนย์การเรียนรู้เครื่องเงินตั้งอยู่ที่ถนนเปรมประชาราษฎร์ตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านค่ะ ด้วยวัย แปดสิบสาม ปีของครูบุญช่วยปัจจุบันยังคงทำงานด้วยความมุ่งมั่นถึงแม้ว่าวัยจะไม่เอื้ออำนวยในการลงมือทำเครื่องเงินด้วยตนเองมากนักแต่ยังคงกำกับดูแลให้ลูกหลานสานต่องานให้สำเร็จโดยเฉพาะการทำพานเงินและขันเงินลายดอกกระถินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะหาผู้ใดเปรียบได้ยากโดยมีจ่าสิบเอกสมศักดิ์หิรัญวิทย์บุตรชายคนที่สามซึ่งได้ลาออกจากราชการทหารมาช่วยสารงานต่อของพ่อรวมถึงนายธินกรหิรัญวิทย์หลานชายครูบุญช่วยมาเป็นเรี่ยวแรงสำคัญอีกคนหนึ่งในการทำเครื่องเงินโบราณไม่ให้สูญหายไป
พ่อตั้งใจมากเลยแต่ผมเกิดออกมาผมก็เห็นพ่อทำอยู่นั่นแหละครับจนถึงอายุแค่นี้ก็ห้าสิบกว่าแล้ว ก็จะต้องจำเป็นต้องทำให้พ่อหน่อยครับพ่อแก่แล้วนี่หน่อยพ่อก็ไม่มีใครสืบต่อไปเราก็ต้องจำเป็นแล้วครับ
ภูมิใจมากครับเพราะกว่าจะทำออกมาได้แต่ละชิ้นมันใช้เวลานานมาก สำหรับคนอื่นเขาอาจจะเห็นแค่เป็นขันใบหนึ่งแต่สำหรับผมคือหัวใจของผมเพราะผม ตั้งใจทำมาก ผมอยากให้มันอยู่ได้กับครอบครัวนานๆเป็นธุรกิจของครอบครัวนานๆครับ
ครอบครัวหิรัญวิทย์ได้รับความอุปถัมภ์จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยการให้ผลิตเครื่องเงินส่งไปจำหน่ายที่ร้านภูฟ้าโครงการสวนพระองค์ทำให้ครูบุญช่วยได้ประวารณาตนว่าจะขอประกอบอาชีพการทำเครื่องเงินไปตลอดชีวิตและถ่ายทอดความรู้ให้แก่เด็กเยาวชนและผู้ที่สนใจเพื่อสนองพระราชดำริของพระองค์และยังเป็นกำลังใจในการสืบสานภูมิปัญญาการทำเครื่องเงินโบราณของครูบุญช่วยหิรัญวิทย์ให้อยู่คู่บ้านประตูปล่องของจังหวัดน่านสืบไป
สองสามปีก่อนเนี่ยยังทำอยู่แต่เดี๋ยวนี้ก็ทำได้แต่ว่าเราไม่ไม่ฝืนละเออร่างกายเรามันก็ ไม่ค่อยดีแล้ว เราจะไปฝืนมันไม่ได้ ให้เด็กมาทำให้ สิ่งใดที่มัน ไม่ดีเราก็ไปเสริมเอา
เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยที่ผ่านมาสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ไม่พลาดที่จะจัดพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่บรมครูด้านเพลงและดนตรีผู้อาวุโสในวงการเพลงไทยค่ะงานนี้เขาก็จัดกันอย่างอบอุ่นที่สโมสรนายทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานแยกเกียรติกายโดยมีบรมครูด้านดนตรีและเพลงอาทิเรืออากาศตรีศาสตราจารย์พิเศษแมนรัตน์ศรีกรานนท์ศิลปินแห่งชาตินายวีรวัฒน์เทพโสธรศิลปินอาวุโสและนายกสมาคมดนตรีครูนครถนอมทรัพย์ศิลปินแห่งชาติครูชัยชนะบุญณโชศิลปินแห่งชาติมาร่วมในพิธีให้ศิษยานุศิษย์เจ้าหน้าที่บริหารงานสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยและบุคคลในแวดวงดนตรีแวดวงบันเทิงได้ร่วมรดน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันค่ะ นอกจากนี้ในนามของคณะกรรมการผู้จัดงานประกวดผลงานดนตรีและเพลงรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทานครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่กำลังเปิดรับสมัครให้นักแต่งเพลงร่วมส่งผลงานเข้าประกวดกันในขณะนี้ได้ทราบว่าทางสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยได้ขยายเวลาส่งผลงานเข้าร่วมประกวดจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ซึ่งจะมีการจัดงานมอบรางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทานครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ที่หอประชุม ที โอ ที ถนนแจ้งวัฒนะค่ะ
ต้อนรับวันสงกรานต์นะครับ แล้วก็ให้มันถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ มีการขอพรรดน้ำดำหัวจากผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นเรื่องสาระสำคัญมาก เพราะเราวันสงกรานต์ส่วนใหญ่เราคิดว่าเรามาสาดน้ำรดกันสนุกสนานกันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เราต้องทำให้ครบถ้วนนะอันนี้นี่สมาคมก็เลยต้องต้องปฏิบัติอย่างนี้มาตลอดนะครับ
ชวนเชิญ ทุกท่าน พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศไทยนะครับส่งตัวแทนประกวด พระพิฆเนศทอง พระราชทานครับครั้งที่แปดขอบคุณครับ
พวกเราอยากจะให้คุณคุณที่มีผลงานอย่าเก็บผลงานไว้กับตัวเอง เอามา สมัครเพื่อจะได้ เป็นที่รู้จักแล้วเกิดเพลงของคุณชนะเลิศมันก็จะเป็นผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นอาชีพของเราคือการที่นำเสนอเพลงให้เป็นที่รู้จักของประชาชนนะคะ
Hotline Thailand Hotline Thailand
และช่วงนี้เราไปติดตามบรรยากาศงานการกุศล The Empower Night เพื่อหารายได้สมทบทุนโครงการในพระราชดำริหัตถกรรมหญิงศูนย์ศิลปาชีพกันค่ะ
ทำดีมีคนรู้สนับสนุนโดย New Vios All Time Friend สโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้านำโดยคุณสัสมนสงวนศิลป์นายกสโมสร พร้อมด้วยสมาชิกสโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าจัดงานกาล่าดินเนอร์การกุศล The Empower Night เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถภายในงานได้รับเกียรติจากดรท่านผู้หญิงพรณีมหานนท์รองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นประธานในงานค่ะ สโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้าได้จัดงานกาล่าดินเนอร์การกุศลขึ้น เพื่อรณรงค์หาทุนสนับสนุนโครงการและกิจกรรมการกุศลต่างๆ เพื่อเด็กและสตรีอาทิ การจัดกิจกรรมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่เด็กและสตรีคนชราที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และการเข้าไปมอบความรู้ให้แก่นักเรียนในโรงเรียนต่างๆ เกี่ยวกับหัวข้อการรณรงค์ต่อต้านความรุนแรงในสตรีและเด็กเป็นต้นค่ะ
เรามองเห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยในปัจจุบันนี้เนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากครอบครัวเป็นหลักเลยค่ะ ดังนั้นกิจกรรมต่างๆของสโมสรเราจึงเริ่มตั้งแต่ครอบครัวค่ะ เริ่มตั้งแต่ให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะไปตามโรงเรียนต่างๆ โดยเฉพาะโรงเรียนทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เพราะเราคิดว่าไม่ใช่ว่าเด็กผู้หญิงเท่านั้น ก็เด็กผู้ชายก็จะต้องรับทราบด้วย แล้วก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจ แต่ที่สำคัญที่สุดค่ะก็คือทางบ้านนะคะ เราจะต้องให้ความรักความอบอุ่น แล้วก็ความเข้าใจกับเด็กๆค่ะ
ภายในงานได้มีการเดินแฟชั่นโชว์หมวก โดยมีเหล่าซอนเชียนใจกุศลที่พร้อมใจกันแต่งกายในชุดไทย สมัยรัชกาลที่ ห้าถึงเจ็ด มาร่วมกิจกรรมการกุศลในครั้งนี้ รวมทั้งเพลิดเพลินกับการขับร้องเพลงจากศิลปินดาราอาทิคุณแมนวทัญญูมุ่งหมาย สโมสรซอนต้ากรุงเทพเก้ามีผลงานด้านบริการสังคมมากมาย มีผลสืบเนื่องมาจากสมาชิกสโมสรให้ความร่วมมือร่วมใจด้วยรัก และช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาโดยตลอด และด้วยความเสียสละเพื่อพัฒนาสังคมให้ดียิ่งขึ้น สอดคล้องกับอุดมการณ์เป้าหมาย และนโยบายของซอนต้าสากล Hotline Thailand.
Hotline Thailand.
และในช่วงนี้นะคะเรามีสาระดีๆกับการดูแลรักษาสุขภาพในช่วงอุ่นใจใกล้หมอค่ะ
รายงานพิเศษอุ่นใจใกล้หมอวันนี้เป็นเรื่องภัยเงียบสำหรับคุณผู้หญิงนะครับซึ่งก็จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากมะเร็งเต้านมเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราก็ให้ความสำคัญวันนี้ก็เลยนำ ข้อมูลจาก แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งวิทยานะครับคุณหมอคิฤกษ์ชูชิตจะมาให้ข้อมูลว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็มีวิธีรักษาแค่ไหนติดตามได้เลยครับ
ความจริงแล้วตัวโรคมะเร็งของตัวโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยมันเกิดจากการที่เซลล์มันแบ่งตัวผิดปกตินะคะไม่ว่าจะเป็นจากตัวของท่อน้ำนมเองแล้วก็กลายขึ้นมาเป็นก้อนพอมันแบ่งตัวเยอะๆขึ้นมันก็จะเริ่มมีการกระจายของตัวโรคไปตามอวัยวะต่างๆแต่ละระยะเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามขนาดของตัวก้อน ยิ่งก้อนใหญ่ระยะก็จะมากขึ้นนะคะอีกอันนึงคือการกระจายของตัวโรคก็จะเป็นการแบ่งระยะเหมือนกันมีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วหรือยังกระจายไปเยอะกี่ต่อมแล้วก็มีการกระจายออกนอกตัวเต้านมไปแล้วหรือยังการกระจายไปยังอวัยวะอื่นๆพวกนี้ก็จะแบ่งระยะกันตามขนาดแล้วก็ลักษณะการกระจายของตัวโรคนะคะถ้าพูดถึงระยะที่จะปริมาณโรคเยอะสุดก็ต้องเป็นระยะที่สี่ก็คือระยะที่สี่เนี่ยเป็นระยะที่ตัวโรคมันกระจายออกนอกเต้านมไปแล้วอะค่ะมะเร็งเต้านมเนี่ยถ้าเจอตั้งแต่เริ่มต้นมันหายขาดได้นะคะการที่เราคลำได้เจอก้อนเนี่ยไม่ต้องอายหมอมาตรวจเลยค่ะไม่มีอะไรน่าอายนะคะเนาะเราก็ส่งตรวจกันไปแล้วก็ถ้าเจอเริ่มต้นมันก็รักษาไปตามทางของมันนะคะอะไรที่ควรทำก็ควรทำแล้วคนไข้ที่หายก็มีเยอะแยะโดยที่ไม่ต้องกลับเป็นซ้ำนะคะอย่าปล่อยทิ้งเอาไว้จนมัน มันเกินกว่าที่จะทำอะไรได้แล้วบางทีมัน เลยจุดนั้นไปแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วค่ะ
ประเด็นที่ต้องระวังนะครับสำหรับคุณผู้หญิงเพื่อที่จะให้ห่างไกลจากภัยเงียบตัวนี้นะครับก็คือถ้าหากว่าสังเกตพบอะไรที่ผิดปกติ ต้องรีบไปปรึกษาคุณหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะโดยเร็วที่สุดด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลรามคำแหงพบกับรายงานพิเศษอุ่นใจใกล้หมอได้ใหม่ในวันต่อไปนะครับ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรามาตลอดค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในวันพรุ่งนี้ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง